นี่อันนี้ล่ะ
ฮะ พอคู
โอ้อันนี้ล่ะคะ
พอดัน
อุ้ยอันนี้ล่ะอันนี้ล่ะ
พอขวด
อุ้ยอันนี้ล่ะ
อัง
อันนี้ล่ะ นี่อะไรคะ
พอให้
ขอไข่ตัวนี้ล่ะตัวนี้ตัวนี้
พออัง
โอ้ตัวนี้ล่ะ
นี่เหรอ
ซอโซ่
อันไหนนี่เหรอ
โอ้
เออซอโซ่อันนี้อะไรอันนี้อะไร
โอเค
โอ้อันนี้ล่ะอันนี้ล่ะ อันนี้อะคะอันนี้ล่ะคะเอ้ยอันนี้ตัวอะไร
พอฮะ
โอ้ตัวนี้ล่ะ
พอพิม
โอ้อันนี้ล่ะ
พอหัว
โอ้ยอันนี้ล่ะ
พอไป
พายไป อันนี้ล่ะ
พอหัว
อันนี้
พอหัว
รอเรือใช่ตัวนี้รอเรือถูกแล้วลูกอันนี้อะไรคะ
ไป
จ้ารอเรือพายไปอันนี้ล่ะอันนี้ล่ะ
พอหัน
อันนี้ล่ะ
บักปัน
โอ้อันนี้ล่ะ
พอปลา
โอ้อันนี้ล่ะคะ
ฮะ
โอ้ อันนี้รู้ไหมอันนี้รู้ไหมนี่ อันนี้รู้ไหมนี่
พอหู
นอนหนูอันนี้ล่ะอันนี้ล่ะ
ไอ